นี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elasticshop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elasticshop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elasticshop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Stand Legends นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงตัวละครพิเศษนะครับ ซึ่งเพื่อนๆผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อย ค่อยๆใช้ความพยายามในการทำครับ ตัวพวกนี้จัดอยู่ใน TierS นะครับ จะเปิดระบบตอนเลเวล ถ้ามีจำไม่ผิด 28 นะ ถ้าเกิดพูดผิดขออภัยนะครับ พอมันจะขึ้นคำสั่งคำว่า pairing เพื่อนๆเห็นไหมคำสั่งซ้ายล่าง พอเพื่อนกดเสร็จเห็นไหมครับ มันจะมีตัวละครพิเศษ 2 ตัว ซึ่งฝรั่งอ่ะเล่นกันทุกคนเลย แล้วก็เขาให้ TierS SS เลย ทั้ง 2 ตัวละครนะครับ การจะทำก็คือต้องมีอะไรบ้าง ข้อแรกก็คือเราจะต้องมีตัวแรกเลยเห็นไหมเขาจะบอกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงมันชื่ออะไรนะ โจสตาร์ B ตัว B ตัวฟ้าเลย แต่การที่จะทำเพื่อนๆจะต้อง awake นะครับ ให้โจสตาร์5ดาวม่วงเห็นไหม แล้วก็ไปทำโจสตาร์เนี่ยให้ 6 ดาว ถึงจะสามารถใช้ได้ แล้วต้องใช้ตัวละครเนี่ยอีก 4 ตัวละครเห็นไหมมันจะมีบอกอยู่แล้วเห็นไหมครับ กรอบสีทองก็คือตัวทอง ตัวทองจะต้องเลเวล45 ดาว ตัวทองจะต้องเลเวล45 ดาว เพื่อนๆเห็นไหมทั้ง 2 ตัวละครเลยครับ เห็นไหมตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ก็เป็นตัวระดับ S ต้องเป็นตัว 5 ดาว แล้วต้องเลเวล40 ด้วยนะครับ คือมันทำยากนะ แต่คือหมีจะบอกว่าหนูเนี่ยใช้ end game ได้เลย เป็นแท้งที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดแล้ว มันหนูหรือเปล่า หนูแหละ หนูนี่มันมาจากเรื่องโจทาโร่นะ ภาค 4 ภาค 4 ภาคโจสุเกะ ซึ่งไอ้หนูเนี่ย ถ้ากระตามเนื้อเรื่องคือแม่งโคตรเก่งเลยนะ คือโจทาโร่นี่คือโดนยิงยับอะโจสุเกะต้องเข้ามาช่วยถึงจะพอสู้ได้นะ <laughs> คือจะบอกว่า หนูตัวแค่นี้มันเก่งกว่าโจทาโร่พระเอกได้ยังไงวะ เขินเลย แล้วก็มันเก่งยังไงใช่ไหมครับ เห็นป่ะมันจะมี Receive Damage Counter Damage แล้วก็มีสะท้อน Damage นะ ซึ่งโคตรโกง คือเป็นตัวละครที่เก่งมาก เอาง่ายๆนะ ตายยากด้วย แล้วก็เวลาโดนตีโดนสะท้อนอีกถึกมาก เป็นตัวละครที่เกิดมาเพื่อแทงเลย เอาง่ายๆนะ เพื่อนๆทำหนูตัวนี้คือใช้เป็นตัว end game ระยะยาวได้เลยครับ แต่ว่าเงื่อนไขก็คือข้างบน ต่อไปตัวที่ 3 นะครับ ตัวที่ 3 ก็คือระดับ A 5 ดาว เพื่อนๆเห็นไหมระดับ A 5 ดาว ระดับ A 5 ดาวเหลืองเหลืองเหลืองม่วง 2 ดาวเห็นไหมครับ ม่วง 2 ดาว แล้วต้องเวล 30 เห็นไหมต้องเวล 30 คือมีรู้สึกว่าไอตัวที่ 3 ตัวที่4อะไม่ทำไม่ยากหรอกปัญหาคือตัวแรกตัว 2 ตัว 3เนี่ยแหละมัน คือตัว 2 กับตัว 3 มันต้องใช้ S ไง มันต้องใช้ S แล้วก็ต้องเป็นระดับเลเวล 40 แล้วก็ 5 ดาวมันค่อนข้างยากนะ อ่ะต่อไปตัวละครที่ 5 นะครับ ตัวละครตัวระดับ B 5 ดาวเหลือง 3 ดาวม่วง เวล1บวก1ตัว พอน้ำถามว่าทำยากไหมก็ทำยากครับ แต่ว่าอย่างที่บอกคือ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าจะทำแทงแล้วแบบ end game ใช้ยาวยังไงก็ต้องมาทำหนูนะครับทำแล้วสบายอ่ะทำแล้วชีวิตดีขึ้นนะเอาหมีพูดแค่นี้ดีกว่า อันนี้มีคนในบอร์ดใช้อยู่นะ ลองไปถามแค่ได้แต่คือของหมีมียังไม่ครบ เพราะว่าช่วงนี้หมีทำทั้งหมดตอนนี้มี 9 เกมนะหมีอาจจะแบบไม่มีเวลาอาจจะแบบวันนี้เล่นวันนี้เล่นพรุ่งนี้อาจจะหายไปวันหนึ่งไปทำเกมอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ หมีก็เลยขออนุญาตมาแนะนำก่อนเพราะว่า อย่างตัวกีตาร์เนี่ยมันต้องใช้โปนาเลฟ2ตัว เห็นไหมครับโปนาเลฟ1ดาวม่วงนั่นหมายความว่าโปนาเลฟเนี่ยต้องมีซ้ำอีก1ตัวในการปลดถึงจะโปนาเลฟมาลงได้ แล้วโปนาเลฟต้องเลเวล50เอาจริงนี่หมีขาดนิดนึงก็ทำได้แล้วหมีมีโปนาเลฟซ้ำเนี่ยหมีทำได้เลเวล50ก็มาใส่ได้เลยนะ เดี๋ยวขอว่างๆเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีแต่คือ อันเนี้ยนะที่ไปดู tier ฝรั่งมาเขาบอกว่าเก่ง เป็นตัว damage ที่Super Limit of the Light เหมือนประมาณว่าโจมตีแล้วดูดเลือดอะโจมตีแล้วดูดเลือด แล้วก็ เวลาโจมตีเนี่ย ตัดศัตรูเนี่ย maximum HP reduce of enemy ด้วยเหมือนตัวแบบโจมตีแรงมากแล้วก็ดูดเลือดด้วยครับประมาณนี้นะ เขาบอกว่าเพิ่มพลังโลเวลาโจมตีไปเนี่ย เพิ่มพลังโจมตีด้วยเห็นไหมแล้วก็มีในส่วนการ reduce damage ด้วยนะ มีการแบบตัวถึกด้วยโจมตีแรงด้วย แล้วก็มีในส่วนการดูดเลือดด้วย เอาง่ายๆนะ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะไม่ต้องคิดมากเลย มันคือตัวละคร TierS แน่นอน เป็นตัวที่เก่งมากครับ แต่อย่างที่บอกก็คือเพื่อนๆก็ต้องทำให้ได้นะ มันทำยากอะ่ะ นั่นแหละหมีก็มาแนะนำเฉยๆครับ วิธีทำสมมุตินะ อันนี้เราพูดถึงโจนาธานใช่ไหมโจนาธานร่าง 6 ดาวเนี่ย โจนาธานร่าง 6 ดาวมันเป็นสีฟ้าใช่ไหมเพื่อนๆก็กดคำสั่งว่า ไปหาโจนาธานก่อนนี่ไงโจนาธานโจสตาร์ นี่เพื่อนๆก็กดคำว่า extension เห็นไหมเพื่อนๆก็จับกินเป็นทำไปเลยทั้งหมด 6 ดาว แล้วก็ต้องไป awake awake คือเอาตัวซ้ำมากิน แต่คือตัวโจนาธานเนี่ยมัน awake ไม่ยากครับ เพราะว่าตัวมันหาง่ายถูกไหมปัญหาคือต้องใช้ทรัพยากรทำถึง 6 ดาว มันต้องใช้เวลาครับจริงๆนะ อ่ะก็เผื่อผู้เล่นสายเติมน้อยครับ แล้วแบบอยากจะมีตัว TS ที่แบบทำแล้วจบเกมเลยก็ทำ2ตัวนี้ไปเลย แต่ถ้าเกิดถามบอกว่าให้ทำใครฝรั่งแนะนำว่าให้ทำหนูนะครับ หนูเก่งมาก หนูเป็นตัวละครแท้งที่เก่งที่สุดในเกมหมายถึงว่ามันตายยากที่สุดนะ เพราะว่าโอ้โหมีทั้ง reduce damage เลือดยิ่งน้อย defense ยิ่งเยอะ แล้วก็มีสะท้อนด้วยคือสุด พอทำหนูเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำกีตาร์ต่อก็ได้ครับ แต่วันนี้แนะนำให้ทำหนูก่อนเพราะว่ามันจะทำให้แบบเราเล่นง่าย คือเพื่อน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 ระลึกไว้เลยว่าเกมนี้ถ้าแทงไม่ตาย ยังไงก็ผ่านครับ เผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe อยากให้มีทำไกด์เกี่ยวกับเกมนี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้ครับรับประกันทำไม่ผิดหวังทำแล้วใช้ยาวแน่